สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้สิพาไปเก็บพริกครับ เก็บพริกขี้หนู เอาไปไว้กินครับ อยู่ทงไฮ่ทงนาครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศดีๆ ครับ หน่วยงานเก็บพริกครับ สามสี่คน เอาจัก 5 โลก็พอครับมื้อนี้ครับ มาครับ ผู้ใดสิมาเก็บพริกนำกันก็มาครับ พริกครับ พริก พริกเขียวครับ ยังไม่ค่อยสุกดีครับ นี่ก็จะเป็นที่นาครับ ที่นา ที่นาครับ ที่นาแล้วก็ปลูกพริกไว้ เลยไปจักหน่อยก็จะเป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้านใหญ่เติบ ประมาณ 500 หลังคาเรือน จะมีผู้เฒ่ามาเก็บซอย สดๆ ครับ สดๆ จากสวนเลยครับ เอาจักเต็มอยู่ครับ เต็มอยู่กับพ่อครับ พริกงามๆ เลยครับ งามๆ สดๆ เลย จากสวนครับ มื้อนี้ก็อากาศก็บ่มีแดดนะครับ แดดอ่อนๆ ฝนก็กำลังสิตกตอนนี้ พริกครับ พริก พริก ผู้ใดอยากได้พริก ผู้ใดอยากได้พริก ยกมือขึ้นนะครับเด้อ <laughs> คันเก็บไปขายก็โลหนึ่งก็ 80 บาทครับ พริก เขารับซื้ออยู่หน้าหมู่บ้านครับ ช่วงนี้พริกก็ราคาสูงจักหน่อยครับ อันนี้บ่ได้เก็บไปขายครับ เก็บไปกินครับ สวนพริกนี่เขาเจ้าก็เก็บไปขายหลายรอบแล้วนะครับ ขายหลายรอบครับ ตอนนี้ได้แล้วประมาณโลหนึ่งครับ ตอนนี้ 1 กิโล ได้แล้วครับ